ใส่เครื่องด้วยแก้วมังกรค่ะ
โอ้เหรอ
ดูน่ากินนะดูแบบ
นี่ตัดผมแล้ว
แล้วก็ราดครีมชีสตกแต่งด้วย
ตัดผมแล้วครับ
ค่ะ
แน่นไป
เติมสีสันค่ะให้สวยงามค่ะ
ตอม จิ๊บจิ๊บ กิ๊กกี้ ขอตังค์ ไปไหนเซเว่น อ่า
เออ อย่างนั้นไป
อ้าวแล้วกู
เต้นครับ เต้นด้วยช็อปด้วยเหรอ ฮะมันช็อปอารมณ์ดีเหรอ ฮะพอช็อปต้องอารมณ์ดีต้องเต้นด้วยช็อปด้วยเหรอ
เสร็จยังอะเร็วไปกินตังเลยเร็วๆ เดี๋ยวเอาอะไรอีกเนี่ย
ตังเอามาแค่ร้อยเดียวนี่ขอขอประมาณร้อยเดียวเนี่ย นี่อย่างนั้นรู้ใครเนี่ย
โอ้ไปยื่นจ่ายตังค์ยื่นจ่ายตังค์อ่ะแล้วตังค์อยู่เนี่ย
นี่มานี่ มาแล้วครับเดี๋ยวโดนหลบก่อนเผื่อคนออกมาเอาไปไม่มี ชั้นไหนชั้นไหน ชั้นไหน นี่ชั้นไหนเราไปชั้นไหน ชั้นไหน
อ่ะนั่งจะกินเลยเหรอ กล้วย
แล้วมันลื้อตอนนี้เลยเหรอเนี่ย
หรือ ไม่กินในลิฟต์สิครับ เลส เอางี้เลยเหรอ
เราไปให้อาม่าก่อน
ไอติมปะ
นี่มันต้องฝั่งนู้นเนาะ
ขอกินหน่อยขอกินหน่อย
วันนี้นะคะใบตองมาเป็นตัวแทนของรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงค่ะ ไม่ได้พาไปกินของอร่อยนะคะ แต่ว่าวันนี้ exclusive สุดๆค่ะ นั่นก็คือในการมาเจอ Miss Universe Thailand สองพันสิบแปด นะคะ ในการโชว์ชุดประจำชาติ ช้าง The Icon of Siam พูดถึงชุดประจำชาติที่กำลังจะใส่โชว์ในวันนี้ค่ะ
ขอกินหน่อย
สง่า เซ็กซี่
ขอกินหน่อย
อันนี้ไม่ได้พูดถึงชุด
Icon of Siam นั่นเองนะคะ โดยองค์ประกอบหลักของชุดนี้มีสามส่วนด้วยกันคุณผู้ชมคือส่วน
ขอกินหน่อย
ที่เป็นไทยประยุกต์นะคะดัดแปลงจาก
ขอกินหน่อย ขอกินหน่อย
ใช้ผ้าไหมค่ะเพิ่มความทันสมัยด้วยชายผ้าฟอร์มไหล่ยกสูงอิงโครงสร้างมาจากหน้าช้าง
กินหน่อยกินหน่อย
ส่วนลาย Icon of Siam นั่นเองนะคะ โดยองค์ประกอบหลักของชุดนี้มีสามส่วนด้วยกันคุณผู้ชมคือส่วน
ขอกินหน่อย
ที่เป็นไทยประยุกต์นะคะดัดแปลงจาก
ขอกินหน่อย
ไทย
ขอกินหน่อย
ใช้ผ้าไหมค่ะเพิ่มความทันสมัยด้วยชายผ้าฟอร์มไหล่ยกสูงอิงโครงสร้างมาจากหน้าช้าง
กินหน่อยกินหน่อย
พูดถึง
ขอกินหน่อย
ชุดประจำชาติที่กำลังจะใส่โชว์ในวันนี้ค่ะ
ขอกินหน่อย
สง่า เซ็กซี่
ขอกินหน่อย
อันนี้ไม่ได้พูดถึงชุด
ไหนไงมันมีน้ำตัวอย่าง
เออทำทุกที่เหมือนบ้าน
ไม่ใช่ไม่มอง คุณพยายามคุณพยายาม
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ร้องเพลงร้องเพลง
อ่ะมา โอ้พูดกับกล้องค่ะพูดกับกล้องนะอ่ะเสร็จแล้วก็มาคุยกับไมค์
อ่าร้องเพลงร้องเพลง
แม่ รัก แม่ ครับ แม่ สวย มาก สวยมาก ไปครับ อ้าวแม่ไปดูช้างนะ ไม่ไปเหรอ
ไป อารมณ์ไหน
มีความบันเทิงนะเราเนี่ย
อ่ะจุงจุงมุมก่อน
มีความบันเทิงนะเนี่ยเรา
แม่ขอถ่ายรูปเดียว
อ่ะ
ไปนะบุ้มพาไป
เออ
นะบุ้มพาไปแล้ว นะบุ้มพาไปไหนคะ
ไปเรียนไหมไปเรียนหนังสือไหม
บุ้มพาไปไหน
ไปดูช้างไหมไปดูช้างไหม
แม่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 กำลังมาแม่แม่กำลัง
ไหนใครไปดูช้างใครไปดูช้าง
ไปแล้วไปหาแม่แม่แม่มา
แม่แม่มาแม่แม่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะเดี๋ยวแม่ให้เลย สวัสดีค่ะ
ร้องเพลงร้องเพลง
มา โอ้คุยกับกล้องนะเสร็จแล้วก็มาคุยกับไมค์
อ่าร้องเพลงร้องเพลง
แม่ มาก สวยมาก ไปครับ แม่ไปดูช้างนะ ไม่ไปเหรอ
ไป รอแม่แม่โอ้ยรอแม่แม่
ไปด้วยได้ไหม
มาเดี๋ยวติดแม่แม่เดี๋ยวติดแม่แม่
ขอไปด้วยได้ไหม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 
no no no
ขอไปด้วยได้ไหมขอไปด้วยยัง
no ยา
ไม่ได้ถ้าตีแล้วบูมแม่ตีกลับนะแม่ไม่โกง
พูดเฉยๆว่ายา
ต่อยต่อยเหรอ คิสบูมทีหนึ่งแล้วบูมจะไม่ทำคิสก่อนค่ะ
ยา
แหมที่แม่ไม่อยู่อ่ะ
ยา
อุ้ยหอมอะไรอ่ะ
หอมขนมเลือกขนมช็อกโกแลตเลดี้ จับมือก็ได้จับมือพี่ๆเขาก็ได้อะจับมือพี่ๆเขาก็ได้อะ
คนเขาคนลูก
คนจับมือลูกจับมือ
ลองจับเสื้อลองจับเสื้อจับไหมลองใส่ไหมคะใส่ไหมลองใส่อันนี้ได้ไหมคะ
ข้างในยักษ์ยักษ์ยักษ์
ได้ไหมใส่อันนี้ไหมคะ พี่จ้าเดี๋ยวใส่ให้พี่ใส่ให้พี่จ้าอ่ะไหนลองใส่ซิใส่ซิ ให้พี่เขาใส่ให้ดู
ใส่ให้ดู
ให้พี่เขาใส่ให้ดู ไม่ไม่
ไม่ไม่เขายังไม่ทำอะไรเลย
ให้พี่เขาใส่ให้ดู
อ่าตัวอะไรคะ
ยักษ์
ยักษ์ไหมยักษ์ไหม เออแต่ตอนใส่อย่างนี้กลัวอ๋ออ๋ออ๋อ
อุ้ย
เพิ่มความอร่อยต่างๆได้อีกนะคะด้วยท็อปปิ้งที่สามารถสั่งได้
ซิ่ง
พิเศษตามเมนูเลยค่ะ นอกจากนี้เส้น
ทำกินเองก็ส่วนใหญ่แต่ว่าไซส์ก็ยังใหญ่เหมือนกันนะแต่นี่น่าจะเป็นแต่เขาสูงมากอ่ะธัญพืชอ่าโอเคกินได้นะคะ
โตแล้ว
ลดพวกขนมน้ำอัดลมที่
ปากกาไหนพูดสิ
ผมขีดไอเอาสีออกให้น้องสิ
อันนี้เดี๋ยวน้ำบุ้งเอาสีออกให้น้ำบุ้งเอาสีออกให้ อันนี้เรียกว่าอะไรปากกา
ถามน้องก่อนเอาสีอะไรน้องจะได้สีอะไร
เอาสีอะไรโอ้ยงงเลย
กว่าจะรู้จักกันกลับพอดี
อืม
นี่เอาสีฟ้านี่สีฟ้ามา
เอาสติกเกอร์ให้น้องสีม้านี่นี่ม้า ชอบม้า
นี่วาดลงไปอย่างนี้ ตรงนี้ถ้าตรงกระดาษตรงกระดาษตรงกระดาษ บนนี้สีเลยจะได้มองเห็น
จริงๆนี่เหมาะกับน้องนะลูกวัยน้องแล้วเนี่ย
เอานี่หักลงมาแล้ว
มีเด็กคนนึงแรงดีไม่มีตกเลยอะไปไกลๆสไลด์หนอนก่อนเลย ไก่ไก่ลุงไก่อยู่ข้างหน้ากลัวปะกลัวปะโอ้ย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 ตุ่ม โอ้แมวกวักแมวกวักเขาเห็นนี่กวักอ่ะดูดิ แมวกวักเต็มเลยเรซซิ่งกวักกวักเร็วเรซซิ่งกวักกวักก่อน โอ้ แมวกวักยังไงกวักกวักอ้ายกวักใหญ่เลย น่ารัก
โอ้ ทางเปิดนะเลเปียกนะเปียกคู่นะหลบหลบหลบเร็วทำตัวเล็กๆหลบก่อนหลบเร็วหลบหลบหลบ
มาแล้ว
อุ้ยต้องมุดขนาดนั้นไหมเนี่ยกลัวแล้ว เอาหน้าขึ้นมาเดี๋ยวนี้หน้าโค้งนะ ไปแล้วไม่หลบเลยอ่ะแล้ว เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่เราต้องเปลี่ยนที่ซ่อนเรื่อยๆไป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  ไปไหนอีกไปไหนอีก แอบไหนเร็วแอบไหนเร็ว เหนื่อยเหนื่อย
เอาขึ้นสิขึ้นให้ได้ เร็วเร็ว
เลยต้องขึ้น
London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady. Build it up with sticks and stones, sticks and stones, sticks and stones. Build it up with sticks.
And stones, my fair lady. Sticks and stones will all fall down, all fall down.